เมนูวันนี้ง่ายๆนะคะทุกคน ติ๋มจะมาตำต้นหอมใส่เนื้อแดดเดียวนะคะ กินกับหนังกันค่ะ ย่างพริกนะคะ แล้วก็จะมีต้นหอมนะคะ ย่างให้มันยุบโตก็พอนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปก็มาซอยกันนะคะ อันนี้เนื้อแดดเดียวติ๋มย่างมาเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปตำกันนะคะ ใส่เนื้อนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ ปรุงรสชาติ ติ๋มใส่เกลือผงชูรสนะคะ ใครทานน้ำปลาร้าก็หยอดน้ำปลาร้าได้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ คลุกข้าวแล้วกินกับหนังค่ะ วันนี้ติ๋มลาเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอทุกคนมีความสุขค่ะ